สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาดักหนูคือเก่าแล้วครับอยู่กลางป่าอ้อยเลยครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็ลุยแต่ป่าอ้อยละครับเพิ่นก็เริ่มตัดเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะเขาก็ ใส่ไปเรื่อย เบิ่งหม่องที่เขาใส่มื้อนี้เลยครับ นี่แหละครับ ทางก็เป็นทางลางๆอยู่ครับเนี่ย ก็สิเป็นทางหนูอย่างดอกเขาก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะเนี่ย หอยมันเที่ยวอันนี้บ่แม่นปากหูนะครับเนี่ยอันนี้หม่องทางหากินสูงๆนี่ขวดมาฮอดแค่นี้ก็หมดสุดแล้ว บ่มีหอยขวดหอยแลนอยู่หั่นนะครับ หอยแลนไปแลนมาอยู่นี่ เขาก็สิใส่ไว้นี่แหละครับเนี่ยคิดว่าเนาะ นี่แหละ ผมก็สิวางกับดักไว้นี่แหละผมก็สิใส่เป็นเหยื่อ สองเหยื่อมื้อนี่ สิเป็นเหยื่อเอ่อขี้ไต้ เนาะแล้วก็ สิเป็นเหยื่อหยังอีกเหยื่อนึงก็จังล้อเบิ่งก่อนครับเพราะว่า เราต้องคำนวณก่อนว่าหนูหยังสิมาสิมีหนูหยังเนาะเดาเดาเอาละครับ ตอนนี้เขาก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเขามาใส่กันเลยครับบัดนี้ มาเบิ่งหลังแรกครับนี่ หลังแรกของเขา หลังแรกของเขาสิเป็นเหยื่อขี้ไต้เด้อครับเนี่ยจุดไฟซื่อๆเนาะครับเนาะขี้ไต้น่ะ มีพี่น้องเขาว่าจุดไฟซื่อๆบ่ต้องฉีดหัวเชื้อได้ว่าท่านครับได้อยู่ครับมื้อนี้เขาสิลองให้เบิ่งครับ ซ้ำนี่แหละครับ ดักเลย เรียบร้อยแล้วครับ นี่อีกหลังนึงครับเนี่ย หลังนี้ เหยื่อปลาหวานครับ นะ เรียบร้อยครับ นี่เขาก็ที่วางไว้ประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ นี่แหละ มีพี่น้องเขาถามเขามาว่าใส่เหยื่อ ปลาหวานหรือว่าเหยื่อปลาหมึกมื้อนี้หาปลาหมึกบ่ได้ครับก็เลยใส่เหยื่อปลาหวานกับขี้ไต้ ล้นไฟ เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับมุมกล้องของเขา ลุ้นกันเลยครับว่าสีอันใดสีหมานก็กันครับระหว่างขี้ไต้กับปลาหวาน มาลุ้นกันเลยครับบัดนี้ ฝั่งซ้ายเป็นเหยื่อปลาหวานครับ ปลาปลาหวานตัวสีแดงบ่มีงาครับ ข้างขวานี่เป็นขี้ไต้จุดไฟ บ่ได้ฉีดน้ำหอมครับมื้อนี้ มาแล้ว มาแล้ว แล่นผ่านไปแล้ว กลับไปกลับมาอีกแล้วครับ สนใจอยู่ เป็นหยังน้อว่าล่ะ ไปอาลาดเลย มาจังไหนอีกน้อบัดเนี่ย เจ้าถิ่น โอ้ย แมงขี้นากตัวเนี่ย โอ้โดดใส่อาหารทะเลเลยติ เคยกินแต่อ้อย มื้อนี้ขอกินอาหารทะเลจักหน่อยก่อน ขี้ไต้ก็กินอาหารป่า ไปแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ย มั่วหน้าด่างแท้เนาะ ใส่ใหญ่มาแล้วครับบัดนี้ รุ่นรุ่น มาแล้ว มาแล้ว ไปทางพุ่นแล้ว โผล่ออกมาแล้ว ใส่กลางๆครับตัวนี้ บ่น้อยบ่ใหญ่กำลังงามเลยใส่ซ้ำเนี่ย เริ่มถือกินแล้ว เบิ่งสิเลือกหยังครับ ซ้ายหรือขวา ปลาหวานขี้ไต้ ปลาหวานขี้ไต้ เอาอันใดดี ทุกมื้อกินแต่อ้อย มื้อนี้สิกินอันใด อืม เลือกอาหารทะเลเลยครับบัดนี้ อย่านะ อย่ารอแลนะ กินอาหารทะเลติ เรียบร้อยครับ แซ่บบ่อาหารทะเล